สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสะเทือนใจบอยสามีชมพู่ก่อนบ่ายก้มกราบลายายหน้าเมรุ ลูกส่งได้แค่นี้เรียกว่าเป็นภาพที่สร้างความสะเทือนใจให้กับใครหลายๆคนสำหรับบอย วัชรพงศ์สามีของชมพู่ก่อนบ่ายนักแสดงตลกและพิธีกรชื่อดังได้โพสต์ภาพก้มลงกราบบริเวณหน้าเมรุในพิธีฌาปนกิจคุณแม่วิจิตรคุณแม่ของศิลปินตลกชื่อดังเป็ดเชิญยิ้มและเป็นผู้ที่บอย วัชรพงศ์ให้ความเคารพนับถือเป็นคุณแม่อีกคนหนึ่งบอยได้โพสต์ไอจีพร้อมกับมีข้อความว่าว่ากันว่าถ้าคนที่ตายแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์แต่จริงๆแล้วคนที่ตายไปคงจะเดินทางเข้าไปอยู่ในหัวใจของใครบางคนและมีชีวิตอยู่ต่อไปในความทรงจำของคนนั้นๆตลอดไปไม่เคยอายที่จะกราบเท้าหรือแสดงความรักต่อคนที่เรารักตอนที่คนคนนั้นยังมีชีวิตอยู่มาถึงเวลานี้ลูกกราบส่งได้แค่ตรงนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นหากคนที่ยังมีคนที่รักอยู่จงอย่าอายที่จะแสดงความรักต่อกันเพราะโอกาสที่จะได้ทำเป็นครั้งสุดท้ายอาจจะไม่มีอีกต่อไป สามสิบหก ปีที่โตมาโดยมียายคอยเลี้ยงดูสั่งสอนเป็นแทบทุกอย่างของลูกวันนี้ไม่มีเสียงคอยบ่นคอยเตือนเพราะความเป็นห่วงเสียงหัวเราะรอยยิ้มทุกอย่างจะอยู่ในความทรงจำของลูกตลอดไปนะครับคุณนายวิจิตรของลูกขออภัยทุกๆท่านที่โทรเข้ามานะครับตอนนี้สภาพจิตใจยังไม่พร้อมรับสายใครเลยจริงๆต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับมีอะไรคืบหน้าผมจะคอยอัปเดตให้ทางนี้นะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ